สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการสอนการสร้าง scene เบื้องต้นนะครับผม เข้ามาที่แอป Light Smart Home ครับผม เลือก Automation ครับด้านล่างครับ Add New Scene ครับผม Name เปลี่ยนชื่อ scene ที่เราอยากจะตั้งค่านะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น Living Room แล้วกันนะครับ ที่ผมสร้างกับสวิตช์ไว้
เอาแล้วคนนั้นไปกับแกปะ
อันนี้ผมจะให้ on นะครับผม กดเครื่องหมายถูกครับ เลือกสวิตช์ในห้องนั่งเล่นที่เราอยากให้เปิดนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมตั้งชื่อไว้ Living Room 1 Living Room 2 ก็คือเป็นสวิตช์2ดับนะครับ ให้กด on ครับ เมื่อเราเลือกแล้วสวิตช์ที่เราต้องการเลือกแล้วนะครับ ให้เรากดถูกครับ กด Save ครับ ทีนี้เราต้องสร้าง scene อีก scene นึงมาคือ scene Living Room Off ก็คือปิดไฟห้องนั่งเล่นนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย
อันนี้ให้ off นะครับผม
ต้องงานสุดท้ายเลยไม่เอาแล้ว
ทำเหมือนกันครับ แต่แค่เปลี่ยนให้จาก on เป็น off นะครับผม เลือกสวิตช์นะครับ ให้ off ครับ กดถูกครับ กด save ครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาเรากดที่สวิตช์ที่แอปอะครับผม เราจะกดได้ที่ทีละดวงแบบนี้ ปิดทีละดวงแบบนี้ แต่เมื่อเราสร้าง scene ขึ้นมาแล้วครับผม เรากด Living On ก็คือห้องนั่งเล่นที่เราเลือกสวิตช์ไว้ครับผม ก็จะขึ้นมาทั้ง2ดวงเลย โดยที่เราไม่ต้องกดทีละดวง ทีนี้เราจะออกจากห้องนั่งเล่น เรากด Living Room Off ครับผม จะดับหมด อันนี้คือวิธีการสร้างซีนเบื้องต้นนะครับผม ขอบคุณครับ